ยิงก็หาฝนประตู ขนาดยิงก็หาฝนของเราเองหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย ประตูประตู สองพันสองพัน
เออถอย
หาฝนเลย
แอนแอนตรงนี้โล่งๆ
โล่งๆก็ไม่ทันแล้วเนี่ย
อันนี้มันบังเสาเลย
ใช่
มันต้องไปโล่ง
เห็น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 มันได้อยู่
มองแล้ว มองแล้ว
โอ้
โดนหน้าขา
ยิงเลยนะครับลูกนี้ วันนี้ต้องทำหน้าที่เหนื่อยอ่ะคนสาวตัวของท่าวุ้ง
คนเดียวคนเดียว
ยังนำอยู่สองประตูครับทางด้าน ออก สองศูนย์เนาะยุทธ สองศูนย์
สองสองสองที่สองแล้วลูกชวนได้ลูกชวนได้แล้วเร็ว สอง
ไม่เห็น
เขาไม่ได้เสื้อเสื้อเหรอ
ได้
เฮ้ย
ฝ่ายลุกนะฝ่ายที่ได้ฝ่ายของกำแพงนะฮะฝ่ายตั้งรับไม่มีโอกาสได้พูดเลยนะฮะมีหน้าที่ทำกำแพงอย่างเดียว
เลยเนี่ย ยังไม่ได้เล่นนวดนวดเอายามานวดแล้วอ่ะ
ไปลงไปลงไปลงไป บล็อกนะไม่บล็อกเลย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 โอ้โห
อย่าไม่ใคร
อย่าห่างไปหน่อยหนูอย่าห่างไปหน่อย
เก็บระวังเก็บเราไปไกลเดี๋ยวเดี๋ยวระวัง
ท่าหลวงอะนะ
ไปไกลแปดสิบกิโล
สวยสวยสวยเข้าเครื่องแล้วดีมากจะไป โอ้โห
ชนเสา
โอ้
เออไม่เรียก
ย
ต้องยิงให้ดูไหม ไอ้ผมต้องยิงให้ดูเปล่า
ดี อยู่ใจใจทุกคนใจทุกคนเจ๋วเจ๋วเจ๋วเออทุกคนทุกคนไหลไหลดีมากสวยยัง เฮ้ย
นะฮะ
ถ่ายวิดีโอถ่ายมารูปด้วย
ไป แหมได้เลขห้าเปลี่ยนตัวด้วยนะฮะ
ยิงแล้ว ยิงแล้ว ยิงแล้วยิงแล้ว เก็บของมือเลยไปเหลือง เอ็นสองร้อย
ไปเปลี่ยนกันในสนามเลยนะเอ้าโดนไปเลยครับใบเหลือง
เนี่ยชอบออกชอบเสียตังค์เงี้ยกับเรา
ยังจ่ายนะท่าหลวงยังจ่ายนะ ของในได้ออกก่อนนะการเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ แหม่เสียดายนะใบเหลือง
ตังค์เยอะตังค์เยอะทางหลวงท่าหลวงตังค์เยอะ
ภูมิกับได้ใบเหลือง
การเปลี่ยนตัวนะฮะผู้ที่อยู่ในสนามต้องออกมาก่อนนะครับ
นอกจาก
โอเค
ก็โดนไปหนึ่งใบเหลือง
จะเข้าวิ่งในสนามไง
กลับไปเปลี่ยนทั้งสนาม ตุ้มกลับไปทั้งในสนาม
กรรมการยังไม่ได้เป่าลูกหวีดเลย
ไอ้ดีใจอะเลย
ผู้ได้การเปลี่ยนในเหรียญสามสิบห้าปีเข้าไปเลยนะครับ
ยังยังไม่หมดโอ้
นะ จะมีการเปลี่ยนผู้เล่นครับท่าหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ดเปลี่ยนตัวนะฮะ
ไม่เหลืองเท่าไหร่สองร้อยไม่เหรอ
เหลือหมายเลขห้าลงไปแทน เพิ่งเข้าไป
ข้างสนามนะไปยืนกลางเส้นนะ
ครับ ผมจะมาห้าร้อย
ไปยืนเส้นกลางอ่ะ
สวย โอ้ยแรงกว่าลูกโอ้ยโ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 ย โอ้โห
หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับหมายเลขยี่สิบเอ็ดอ่า หมายเลขยี่สิบเอ็ดหมายเลขห้าเข้า
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนตัวต้องเปลี่ยนตัว
อ้าวหมายเลขห้า
สองเจ็บสอง
พวกข้ามหน้าแล้ว ข้ามหน้าข้ามหน้า
โอ้ย
การเปลี่ยนตัวก็เหมือนบอลสิบเอ็ดคนนะครับ คนในสนามต้องออกมาก่อนนะ คนนอกสนามนี่จะเข้าไปได้
เป็นไรมาเป็นไรมา
พี่วันพี่วันพี่วันดึงมือดังดึงมือเอออย่างงี้หน่อย ต้องไปดึงที่พี่ฮอนไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็นำอยู่นะครับสามประตูต่อศูนย์ครับในเสื้อ
แขนพี่ฮอนปะ
แดงนะท่าหลวง
พี่อามัน เซเว่นมันไกลไหมอ่ะ
ทางท่าวุ้งเนี่ยชุดเสื้อสีขาวติดน้ำตาลอยู่สามประตูต่อศูนย์
กลัวว่ากว่า
ขณะนี้การแข่งขันก็อยู่ในครึ่งเวลาหลังนะครับ ในคู่ต่อไปก็เตรียมตัวด้วยนะเตรียมตัวพบ
ร้านนี้ก็มีเนี่ยเนี่ยร้านตำรวจ
จะหมดเวลาแล้ว
เนี่ย
แค่ห้านาที
ซุ้มเนี่ย
พี่ไม่ต้องดึงนะพี่เดี๋ยวกล้องหมุนไม่ไป
เนี่ยข้างในเนี่ยข้ามข้างโรงพักเนี่ย เนี่ยข้างโรงพักเนี่ย
แม่ ล้วงลงไปนะตรงนี้
ทำไมโดนเตะแต่วะน่ะ
กรรมการดูไม่ได้เปรียบกระเป๋าเอาทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับสองนาทีนะครับในคู่แรก ทดเวลา
หนุ่ย
การแข่งขันในครึ่งเวลาหลังของคู่แรกครับสองนาที
สองนาทีทดเวลาบาดเจ็บ
อืม
ก็พอดีห้าโมง
ปึ๊บเออ เล่นลุ้นเลย
ล็อกพยายามจะล็อกเอา
เล่นไป เล่นไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้บอลไอ้บอล
ทำไมเข้าเหรอ
เข้าเด็กเข้าเด็ก
เข้าเข้า
นี่อย่าลอย
เข้าไปหนึ่งลูก
มาไปหนึ่งประตูต่อสาม
เวลาจะหมดแล้ว
หายหมดอ่ะคิดกันหมดอ่ะ
ใครแตกเลย เวลาจะหมดแล้ว
อืม เวลาจะหมดแล้วไข่แตก
ทดสอบทดทดเวลาบาดเจ็บไงสองนาที
สามประตูต่อหนึ่งนะ
ไม่มีคนไปขวางให้ไง
พอปุ๊บก็โดเลย
หนีหนีบูมบูม
เออ
บอลเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยเห็นว่า
ไปประตูไม่ได้ฮะ และทีมหนึ่งก็โต ตามอยู่หนึ่งประตูต่อสาม
ไม่น่าไข่แตกเลยมันมันเสียโอกาส
คืออะไร
มาใหม่แล้วครับต่อน้อยยิงไกล
เขาสงสัยไอ้คำว่าไข่แตกเนี่ยมันมันมีผลอะไรไหม
ของหมายเลขห้าสิบห้า
มันก็เก็บแต้มไงเข้าใจไหมพี่วันก็ไม่อยากได้ไข่แตก
ท่าหลวงลง
มันจะหมดเวลาแล้วไง
เข้าไหม เข้าไหมเมื่อกี้ เข้าไปลูกเดียวใช่ไหม
รับไปเออ
น้อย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 ให้ภูมิกับยิง
กลับยิงเลย
มันเข้าแล้วไม่ใช่เหรอใช่มือปัด
ครับ กลับยิงเลย
สรุปว่าเข้าไหม
ฮะให้ผู้กำกับยิงได้ลูกโทษโดนมือเดินมือเดินมือ
ดีแล้วดีแล้ว
มันเข้าไปแล้วแล้วมือปัดออกอ่ะ
เอ้ยชัด เล่นบอลอย่าไปกดดันเล่นไป ไม่มีอะไรเล่นไป
ลูกนี้ท่านผู้กำกับของท่าหลวงยิงเองนะครับรอดูผลนะครับ อันนี้ลูกผู้กำกับยิงเองนะครับลูกนี้ครับ ถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับถ่ายแล้วครับ
ต้องเยอะค่ะ ยิงเข้าแล้วก่อน
เย้ สุดยอดเลยสุดยอด สุดยอดสุดยอด
เป็นฝ่ายชนะ
โอ้โห